ล้อเล่นนะครับให้ยินดีต้อนรับทั้งสองทีมเลยครับกับนัดส่งท้ายครับ ซึ่งทั้งสองทีมครับอันดับใกล้เคียงกันมากเลยครับอยู่ท้ายตาราง <laughs> ทั้งคู่คะแนนเท่ากันด้วยนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่เป็นการพบกันระหว่างทีมท้ายตารางครับหนีตกชั้นด้วยกันครับ ถ้าทางด้านอาบิตี้เนี่ยก็ในทางด้านเจ้าอ้นเนี่ยแหละครับ แหมแล้วก็ น่าจะเป็นทางด้าน บอสนะครับนำมาด้วยครับแม่แอตเลโอนี่ผมยังไม่อ่าอยู่นะฮะแอตเลโออยู่นะครับ โอ้วันนี้ประตูนี่ก็เปลี่ยนนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะทำผลงานได้ดีแค่ไหนครับมาเจอกับทางด้านเจ๊ทรายครับ เจ๊ทรายวันนี้เจ๊ทรายมาดูบอลเองเลยนะครับไม่ขายของที่นครปฐมนะฮะ นำโดยอดุลเนี่ยแหละครับแล้วก็มีเจ้าอาร์มมาช่วยครับแล้วก็มีโดโด้ครับเกมเมอร์ครับ บอลด้วยครับ เรียกว่ากำลังหลักของเจ๊ทรายเนี่ยมาครบเลยครับ ต้องดูครับว่าวันนี้ผลแพ้ชนะครับจะมีหรือไม่หรือจะแบ่งกันไปวินวินครับทีมละหนึ่งแต้มครับ เป็นบอลของทางด้านอามิตี้ขับครับหลุดมาทางด้านนี้ครับยังสกัดทิ้งออกไปได้ครับแต่ได้เตะมุมครับ ยัดเข้ามาตรงนี้ครับยังเป็นบอลครับสกัดไว้ได้ครับซัดเข้าไปอีกทีหนึ่งก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับ แม่วันนี้ครับเป็นบทสรุปทุกอย่างครับผมบอกเลยครับแม่ถ้ามันบรรยากาศอย่างนี้ทุกวันนี่มันโคตรมันเลยครับ อ้าวนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแม่ แม่เจสายครับ หันไปแป๊บเดียวครับยิงนำไปแล้วหนึ่งเม็ดครับแม่ แม่ตั้งกันใหม่ครับ อ้าวใครไม่รู้ กินอยู่คนเดียวเลยฮะ กูตึงแล้วเนี่ย <laughs> มาตั้งกันที่เจ้าบอสครับ <laughs> ได้ฟาวครับลูกนี้ครับอาร์มครับ เป็นลูกฟรีคิกครับระยะอันตรายเลยครับต้องดูครับว่า จะมีทีเด็ดหรือเปล่าครับ แค่วันนี้เจสายก็หายไปเลยเจ้าโค้ชครับหาไม่เจอเลยครับเป็นนักเตะที่ตัวหายครับ อดุลครับ เป็นคนตั้งลูกตั้งเตะครับ หรือพูดอีกชื่อหนึ่งครับคือผัวของเจสายนะ <laughs> ยัดมาตรงนี้แม่ไม่ได้ครับ ได้ทุ่มครับอามิตี้ครับ แม่วันนี้ครับพี่โอ๊ตนี่หายไปเลยนะ พี่ชายของเจ้าอ้นนี่แหละครับ โดโด้ครับ โดโด้ครับนักเตะก้นงอนนะจ่ายให้ป๊อกครับลูกนี้เบิ้ลอีกทีนึงให้กับทางด้านอดุลเปลี่ยนฝั่งมาที่เจ้าบอลครับเบิ้ลเข้ามาเกมเมอร์ครับยิงแหมไม่ตรงกรอบครับ แหม เจ๊สาย เอฟ ซี ครับหายไปนานครับหลังจากอยู่พักแข้งครับเพราะว่าเป็นทีมที่แข่งเร็วกว่าชาวบ้านเขาครับ ก็เลยต้องมาเก็บนัดส่งท้ายกันมาสุดท้ายนี่แหละครับ ป๊อกหลุดมาตรงนี้ยิงไม่ตรงกรอบอีกครับแม่ แม่นัดท้ายตารางครับนัดตกค้างครับของดิวิชั่น หนึ่งครับซึ่งต่างฝ่ายต่างไม่ยอมใครแน่นอนครับ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าวันนี้จะมีแต้มครับ โอครับแอชลีโอ แอชลีโอครับแหวกวิมานมาเลยครับไม่ได้ครับได้ทุ่มครับเจสไอทุ่มให้กับอดุลครับ อดุลดีดเข้ากลางมาให้กับป๊อกครับ คือหลังไปที่บอลครับจ่ายทะลุช่องมาเลยครับไม่ได้ครับ ออกไปแล้วครับ แม่วันนี้เรามีเกมการแข่งขันที่สนุกสนานมากเลยครับถ้าใครได้อยู่ดูนะครับ พูดได้เลยครับว่าตั้งแต่นัดแรกเลยครับเสนารักษ์วันนี้เล่นสนุกนะฮะอาจจะดู เพราะว่าสกอร์เสมอ สามสาม ครับแม่มันมากๆเลยครับ ลูกนี้โอนอีวอลูชั่นครับโอ้ไม่ได้ครับ บอลไปเข้ามือครับ อะไรวะ ไม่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  ไม่ไม่ ป๊อกครับ จ่ายตัดมาลูกนี้สวยเลยครับอดุลแหวกมาไม่ได้ครับแม่ อาทิโอครับ <laughs> อาร์มครับยังได้อยู่ครับ
เอาละครับผมกลับมาแล้วครับ
หนาวไหมครับหนาวไหม
หนาวมากครับแม่กลับมาหล่อใสเหมือนเดิมครับ
<laughs> หลังจากที่โดนน้ำเย็นไปนะฮะ แกก็เลยหดเลยนะฮะ หดไหมหดไหมแชมป์
ก็หดเลยครับ
<laughs>
หามหดนะหามหด
ยินดีต้อนรับสู่ป่าหำหดนะฮะ
ใช่ครับผมหามหดเลยครับ โดนน้ำเย็นไปครับ
<laughs> ยังได้ทุ่มอยู่ครับสำหรับ Amity Club ครับ อาชีโอครับ
โอ้โหนะ
ให้กับบอสครับ บอสแค่คือหลังไปไม่ค่อยดีครับ เกมเมอร์ครับ เกมจอมทอง ยังได้ทุ่มอยู่ครับสำหรับทางด้านเจซายครับ
หาแว่นอยู่เว้ย แต่ใส่แว่นอยู่ ไอ้บอกว่า
อาร์มครับ จ่ายกับป๊อกครับ
ป๊อกครับมองแล้วให้ครับแม่ใจ
ไม่ได้ครับ
หัวใจตายครับไม่ถึงครับนี่ฮะอ้นใหญ่ยาวยักษ์ครับใหญ่ยาวยักษ์
เดี๋ยวนี้มันเริ่มคำทักเวิร์กนะฮะใหญ่ยาวยักษ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ย้วยด้วยไหม
ไม่ย้วยฮะแตก
อ้นรีโวลูชั่นนะหรือชื่อของเขาเดี๋ยวกูแดกกูแดกคนเดียวเลย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮียเทพให้มาเนี่ยอ่ะเอาไปดกหน่อย
ได้ครับ
ขอบคุณมาก
ยังอยู่ครับยังอยู่
กูตุ๋ยแล้วเนี่ยฉี่แป๊บนึงอดุลครับคืนนี้ลิเวอร์พูลแข่งกับแมนยูนะครับอย่าลืมเชียร์นะครับเดอะค็อปนะครับวันนี้เราจะบุกถ้ำผีกันนะนะได้ดูดวงวันนี้
แพ้ตัดเลยนะแพ้ตัดนิ้วไหม
แพ้ตัดหำ <laughs> เจเมอร์เอ้าลูกนี้อย่างไกลครับแม่ยังสกัดออกมาได้ครับอ่าอามิตี้ขับครับจะสวนก็ไม่ดีครับสุดท้ายไปเรียกฟาวได้ครับสำหรับอาร์มครับฟรีคิกครับของทางด้านเจสายครับอาร์มยิงไปไหนไม่รู้ครับแม่เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับของทางด้านอาร์มิตี้คลับครับแม่คู่ต่อไปนี่แห้งไฮไลท์อีกแล้วนะน้องแชมป์สองคู่สุดท้ายเนี่ยโคตรไฮไลท์ของวันเลยนะฮะแม่
ใช่ครับ
คู่เมื่อกี้นี่จบไปแล้วครับว่าเป็นไฮไลท์ครับสุดท้ายครับทาสแมวครับแพ้ไปครับสู้ไม่ได้ครับต้องบอกกระดูกบอลครับมันต่างกันครับ
เสียงผมแหบเลยฮะแหมโดนไปซะ
เจ็ดหนึ่งนะฮะแม่
ใช่ครับ
ยังกับเซเว่นอีเลฟเว่นนะ
ก็ไม่เป็นไรครับเด็กๆทำเต็มที่แล้วครับ
<laughs> นั่นแหละครับเป็นคำปลอบใจของผู้แพ้นะครับ <laughs> วันนี้เราจัดบรรยากาศ
เก๋าไม่เซฟเลยอ่ะทำไมวะ
วันวันนี้เราจัดบรรยากาศ อี ดี เอ็ม ไว้เลยเนี่ย
ตรงเป็นตูมเลยเก๋าเอ้ย
<laughs> ตั้งเตะขึ้นมาครับสำหรับด้านอาร์มิตี้ครับอ้นครับไม่ดีแล้วครับยังตามมาเก็บได้เร็วเลยครับบอลอยู่ที่แอชลีโอครับ
นั่นแหละฮะ มาแล้วครับแหวกมา
แอชลีโอ
แหมโอนยักษ์ใหญ่ยาวยักษ์
เรียบร้อยโอ้โห
โอ้ ยแม่ผู้รักษาประตูครับยังเซฟไว้ได้
ก็เซฟเลยครับไปทายาทครับ
ใช่ครับ
เตะมุมลูกนี้ครับยัดเข้ามา
เอาตั้ง
ยังได้อยู่ที่แถวสองยิงลูกนี้ยังเซฟไปได้อยู่ครับ
โอ้โห เซฟเฉยเลยครับ
สวัสดีพี่ ตุ๋ยอะพี่ เขามีหลายขวดป่ะเนี่ย กินขวดเดียว
คุยคุยใครวะ
พี่ไม่กินเหรอ
พี่ตีออกไม้พี่ตี ตีออกไม้พี่ตีปิดไม้ด้วย เอาละดูนะ ลองยัดลูกนี้ครับแม่ผิดเหลี่ยมไปไกลเลยครับ อ่าบอลอยู่ที่อาร์ม แม่อาร์มครับ เปลี่ยนมาทางซ้ายครับ โน่ครับ ทิพวรรณครับ ทำไม มา
มาแล้วมาแล้วโทษที ไปยืนปัสสาวะกับพี่ตีสำเพ็งนะฮะเป็นสองตีนะฮะ อันนั้นตีหิตอันนี้ตีหื่นนะฮะ <laughs> มาครับ บอลอยู่ที่อาร์มครับจ่ายเข้ามาให้กับเจ้าบอลครับ บอลจ่ายให้ป๊อกครับ ป๊อกตัดเข้ามาตรงนี้ก็ยังสกัดทิ้งออกไปได้ครับสำหรับทางด้านอาร์เมตี้ครับ แม่วันนี้ อาร์เมตี้ครับกับเจ๊ทรายครับก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะเก็บแต้มกลับบ้านให้ได้ครับเจ๊ทรายนี่ดิ่งมาจากนครปฐมเลยนะครับ มาจากพุทธมณฑลสายห้าครับ <laughs> หลังจากที่ผมเป็นเพื่อนแกในเฟซครับผมรู้ว่าแกขยันจริงๆฮะ และแกตามใจผัวแกสุดๆเลยครับคุณแคม
ใช่
ดีไหม
ซื้อสตั๊ดให้ครับ
อ่า
โคตรรักผัวครับบอก
มีเมียอย่างเจ๊ทรายนี่ผมโคตรรักเลยฮะ
ใช่ครับใช่เลยครับ
โคตรโคตรเลยครับทำทุกอย่างครับเพื่อสตั๊ดผัวครับตั้งแต่ปีนมะพร้าวครับ
โอ้เป็นครอบครัวตัวอย่างเลยครับ
ใช่ครับครอบครัวตัวอย่างเลยครับ
นี่ครอบครัวดีเด่นของทีมงานเลยว่าของทีม
ในใจเลยครับใช่ครับในใจเลยครับผม
ฝั่งนี้แล้วเคม
เอฟ ซี เขานะฮะ
เขาขายทุกอย่างครับ
ใช่ครับตั้งแต่ขายลูกชิ้นครับยำอร่อยเจ๊ทรายแซ่บเวอร์ครับ
อ่า
กับวุ้นมะพร้าวครับ
วุ้นวุ้นมะพร้าวนี่ทีเด็ดนะวุ้น
อ่า แล้วก็ล่าสุด
ใช่ครับ
มะพร้าว
ไปขายเสื้อผ้าครับ
มันเด็ดตรงที่ว่าเจ๊นั่งปีนเก็บมะพร้าวเองนี่แหละฮะ
นั่นแหละฮะ
มันเด็ดตรงนี้แหละ
ใช่ครับ
กูละเพียเลย
เอามะพร้าวเก็บลงมาใส่ช่องขูด
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
บอกว่าไอ้กระต่ายไม่ต้องเก็บ
แม่ ไม่เขายกมือไหว้ให้เราหยุดพูดครับ
อ๋อโอเคครับ โอเคขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับใครสนใจวุ้นมะพร้าวเจ๊ทรายครับ
ใช่ครับไปมีเก็บมะพร้าวให้ด้วยครับ
ติด ใช่ครับมีขี้เล็บเจ๊ทรายไว้ด้วยครับ
นั่นนะฮะ อร่อยครับลองชิมหมดทุกอย่างนะครับยกเว้นยำครับเดี๋ยวไว้ว่างๆครับ
แหมแกอยู่ไกลไปนิดนึงนะ นครชัยศรีครับ
เอาละใหญ่ยาวยักษ์ยัดลูกนี้โอ้ ยดึงหน้าด้วยครับนี่ดึงหน้าด้วยครับ
แม่ คุณละเพียยินดีฮะ
นี่ เพิ่งกลับจากบางแสนก็อย่างเงี้ยครับแม่
แม่คุณอ้น Evolution นี่แกเป็นคนที่น่ารักจริงๆนะ
ใช่ครับ เดี๋ยวได้เสื้อใส่ในกางเกงครับ
เป็นคนดูดูลมนวลและมีเสน่ห์นะ
ใช่ครับแจ็คครับ เดี๋ยวกูไปถล่มหน้าวอครับ เด็กหงก็เป็นอย่างนี้ครับ
เขาเด็กหงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้คุยกันได้ครับ
เฮ้ยใช่เหรอพี่อ้นเด็กหงเหรอ เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหม นี่ฮะเด็กหงนะหน้าตาดีครับ
นี่ครับเด็กแมนยูครับ
นี่แม็กยูไนเต็ด
นี่ก็เด็กแมนยูครับ
ไม่เมื่อกี้มันบอกคืนนี้คุณโดนแน่มันบอกกูอยู่มันบอกกูอยู่ ไอ้ สำหรับคุณแม็กนะของหนอนน้อยนะหน้าตาคุณแม่งดูโหดมากเลยนะแต่คุณ
แต่ตัวจริงนะครับ
ปัญญาอ่อนครับ มันปัญญาอ่อนแล้วฮะไอ้แม็กเนี่ยฮะ ตอนแรกผมกลัวเขานะ
อดุลครับ จับลูกนี้ก็ข้ามคานครับ
แดนเด็กเด็กหงนะแดนเด็กหง มาครับ บอสแหวกพิมานมาได้คนเดียวเลยครับบอสโอ้โหไม่ไหวครับ
โอ้โห
ลูกนี้ดับเครื่องชนเลยครับเรียกฟาวได้เลยครับ
แม่ไปชนด้านหลังครับ เกือบไปครับอ่าพี่ตีครับอย่าไปยนอย่าไปซนนะ
ไม่เสียงมันเหมือนคนเป็นหวัด
อย่าไปซนนะ
เสียงเหมือนคนเป็นหวัด เดี๋ยวเล่นเลยเริ่มแป๊กแล้วแป๊ก
มีอะไรมีอะไรจะบอกไหมครับคุณเต้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มีคนโทรมาผู้หญิงครับ
ใช่ครับ
บอกหานครครับใครว่านคร
ไอ้ถ่ายกล้องอยู่ข้างบนนะ
อ๋อบอกโอนเงินด้วยครับ
นครประชาชาติอ๋อทีมช่างป้องเรานะครับ
นครประชาชาติครับ พอดีวันจันทร์เด็กเปิดเทอมแล้วครับไม่มีชุดครับ รบกวนนิดนึงนะครับนครครับ
แม่นี้ยังไงครับฟาวหรือเปล่าครับ น้ำหนึ่งแพ็ค
น้ำเจ๊ทรายหนึ่งแพ็คครับ
จดให้ด้วยครับน้ำเมาหนึ่งแพ็ค อ้าวชิบหายแล้วแพ็ค
มาครับจัสตินบีเบอร์มาเฉยเลยครับ
เออ
หลงมาเนี่ยขับ อี ดี เอ็ม ครับ
พับปิดพับปิด
ขับปิดครับเอาละครับยังได้ครับ
กูถึงได้บอกมันต้องเล่นเองไงแชมป์
ฮะ ไม่เป็นไรครับก็ซอฟๆไปครับ
เดี๋ยวคู่สุดท้ายเดี๋ยวกูจัดให้เลย
เอาหนักๆนะ
เออ ป๊อกครับป๊อกเด้ง
จ่ายกับอาร์มครับ
อาร์มเลี้ยงมาคนเดียวเลยครับ ยัดมาลูกนี้ไม่มีใครเข้าฮอตครับแม่ เซฟได้ครับสำหรับทางด้านเจสายครับนี่เรียกว่าทัชบอลครับ
สกอร์ก็ยังนำอยู่ครับเจตายเอ้ยไม่ใช่ครับ
อ่าอ่าเสมอเสมอหนึ่งหนึ่ง
เสมอครับ สกอร์ไม่ได้กดนะครับ เสมอใช่ไหม
หนึ่ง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 
อ่าหนึ่งหนึ่งครับ
อ้นใหญ่ยาวยักษ์นะยิงตีเสมอ
ใช่ครับ
บอลโอ้โหยังตามมาเซฟไม่ได้ครับ
แล้วก็ออกบอลมาเลยครับ
อ้าว
อ้นใหญ่ยาวยักษ์ยักษ์โอ้
แม่กูเซฟได้ยังไงอะ
เซฟเฉยเลยครับ
แม่ เฮ้ย
นี่ครับไปหม่งลูกสูบครับ
ที่ผมบอกเลยนะว่าถ้าสองทีมเนี่ยตกชั้นถูกป่ะแต่ถ้าดิวิชั่นสองอะ สบายเลยนะ ว่าไหมคุณแชมป์
ใช่ใช่ครับ
น่าจะสู้สบายนะ โอ้โหเรียบร้อยครับเจมเมอร์ครับเจมเม
โอ้โห
เกม
อร์
เจมเมอร์ครับ
เมอร์ครับ ขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ
นี่เจมส์ทองทองครับ
แล้วปุ๊บมะพร้าวไปเลยครับ
ล่าสุดผมไปยืมเยี่ยวกับแกมาครับแกบอกแกจะไปเล่นกับป่าแก้วนะฮะใช่ไหม
ทำไมฮะ อ้าว
แหมผมได้ยินนะผมไม่คุยกับคุณแต่ผมได้ยินนะผมแกล้งไม่คุยเท่านั้นเองนะ
โอ้มาม่าครับ
ว่าที่นักเตะใหม่นะฮะป๋าบอกว่าทุ่มทุนสร้างนะครับซื้อด้วยข้าวเหนียวสองกระติบครับ หลุดมาตรงนี้ครับอาร์มยังได้อยู่เบิ้ลมาตรงนี้ก็ไม่ตรงครับแม่สกัดทิ้งออกไปครับ เมื่อวันสุดท้ายนี่ถ้าบรรยากาศมันดีอย่างนี้ทุกวันมันสนุกมากเลยนะคุณแชมป์นะ
ใช่ครับ
วันสุดท้ายนี่มันมันจริงๆครับ ฤดูกาลแรกมันก็มันอย่างนี้แหละครับ เดินเดินหน่อย มันมันไม่ได้ยิน เจมเมอร์ครับ เดี๋ยวลงสมุดให้ผมด้วยนะผมไม่ยืนตรงนี้แล้ว
ต่อได้ครับ
ขอบคุณมาก คอนเนอร์ครับตวัดมาตรงนี้ยังอยู่ที่อาร์มครับ ซัดมาตรงนี้โอ้โหผวาเซฟไปได้ครับสวยงามเลยครับ
โอ้
เดี๋ยวพักครึ่งมีเกมไหม
เว้ย เฮ้ย
มีมีไหม
เลยเอาละอ้นใหญ่ยาวยักษ์ โอ้โหให้ลูกนี้ล้นไปหน่อยครับ รับช่วยก่อนเลย
รับรับ
ตรงไหน
ยังเสมอกันอยู่ครับ
ไปเลยเหรอ
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
เจอกันครับ
กูแดกอยู่คนเดียวเลย
กินก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกินข้าวก่อน
กินอีกเหรอ
หิวอ่ะ เหนื่อย ทีมหน้ามันกว่า บอลมันหนัก
วางบอลมาตรงนี้ครับสกัดทิ้งออกไปได้ครับ
ไอ้เหี้ยนะ จริงๆอ่ะเราก็น่าซื้อลูกโป่งมาแล้วก็หนีบขาแล้วก็เหยียบกันด้วย จริงนะ มันมีที่
เจมเมอร์ครับ จ่ายกับทางด้านอาร์มครับ บอลโอ้โห
แม่ตัดตรงนี้ครับปริ้นนะ แต่ยังได้ทุ่มอยู่ครับเจสายครับ เอาละมองแล้ว ยังไงครับ ทุ่มมา ขวิดมาแล้ว ผู้ตัดสินบอกว่าได้ฟาวล์ครับทางด้าน อาร์มิตี้ครับ
เดี๋ยวทางด้าน บี บี พี กับทางด้านทาสแมวครับเดี๋ยวรับรับถ้วยหลังคู่นี้เลยนะครับขอโทษทีครับเพราะว่าอยากให้ ดี หนึ่ง จบด้วยเพราะว่า ดี หนึ่ง คู่สุดท้ายครับ อ่า นั่งดื่มน้ำดื่มก่อนนะครับพักก่อน
น้ำดื่มเหรอ
นะครับ ไม่น่าจะเลทไปนานกว่านี้ครับ เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อย
เอาเว้ย
อ้าวแล้วนะครับ
ตีเสมอแล้วครับอาร์บิตี้ครับแหมไม่ยอมกัน
โอ้
แม่
เลยครับ
แม่ไม่ยอมกันจริงๆไม่แต่อันนี้ไม่ใช่พี่โอ๊ตนะครับพี่โอ๊ตไม่ได้มานะฮะใช่ป่ะ
เบอร์เก้าสิบหกนี่คุ้นๆนะคุณแชมป์ พี่ตั้มป่ะครับ
ต้องครับ
อ่าพี่ต้องเล่นเองพี่ต้องเล่นเอง
โอ้โห โค้ช ผู้จัดการ
เล่นเองเลยครับ
ผู้จัดการทีม
พี่ต้องเล่นเองเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ต้องลินโย หรือว่าเจเก็ตต้องครับ
เออพี่ต้องเล่นเองเลยนะฮะ พักดื่มน้ำกันหน่อยครับ